สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ลองใช้ session นะครับเพื่อยืนยันสถานะนะครับระหว่าง ผู้ชมเว็บเพจนะฮะผู้ใช้เว็บนะครับกับ เว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันสถานะนะครับตัวตนระหว่าง ผู้เข้าชมเว็บเพจกับกับกับแอปพลิเคชันนะครับเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยด้วยคุกกี้นะครับแต่ คุกกี้กับ session นั้นนะฮะมีความแตกต่างกัน นิดเดียวนะฮะตรงที่ คุกกี้นั้นจะเก็บสถานะต่างๆเก็บข้อมูลต่างๆลงบน พี ซี ของเราลงบนเครื่องของเรานะครับ แต่ session นั้นจะเก็บสถานะต่างๆเอาไว้ที่เครื่องแม่ข่ายนะฮะหากว่าตราบเท่าที่ยังมีการเชื่อมต่อกันอยู่นะฮะค่าของ session ก็จะยังคงอยู่นะครับ นะเราจะ เริ่มจากนะฮะเรียกโปรแกรมขึ้นมาใช้ก่อนนะครับ นะ ผมจะสร้างไฟล์ PHP ขึ้นมานะครับ ประกาศแท็ก เอช หนึ่ง นะครับ ว่า hello session นะครับ แล้วผมก็จะสร้างลิงก์นะฮะ สร้างลิงก์เพื่อไป สร้าง session นะครับ นะฮะสร้าง session นะสร้างตัวแปร session ขึ้นมานะครับ ส่วน ลิงก์อีกอันนึงก็คือลบ session นะครับ แบบนี้นะฮะ สำหรับการสร้างนะครับเราก็จะใช้ ses นะครับ ses new dot php นะฮะ แล้วก็ ses del dot php สำหรับการลบ session นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างลิงก์ ขึ้นมาอีกสัก สร้างเว็บเพจขึ้นมาอีกสักหน้าหนึ่งนะครับ ว่า ses session view สอง dot php นะครับ สมมุติว่าเป็นหน้า ค้นหาข้อมูลนะครับ นะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว save นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ses view หนึ่ง dot php นะครับสำหรับไฟล์นี้ หรือนะฮะไฟล์ที่ สอง ก็คือ ses session หนึ่งอ่ะ อันนี้ไฟล์แรกนะครับ สำหรับไฟล์ที่ สอง ก็ ผมจะสร้างไฟล์ sesview สอง dot php นะครับ Ctrl N ขึ้นมานะครับ PHP คลิก create นะฮะ ภายใน tag body นะครับผมก็ใส่ tag เอช หนึ่ง นะครับ สวัสดี session หน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองนะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่จะ back กลับไป หาไฟล์ นะครับ session หนึ่ง ผม ใส่ว่า home นะฮะ เพราะถ้าคลิกที่ home เนี่ย ก็จะให้ไปเปิดไฟล์ชื่อ sesview dot php sesview หนึ่งนะครับ แบบนี้ นะครับ sesview นะครับ อันนี้ไฟล์ใหม่นะครับ ทีนี้เรามี สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรก sesview หนึ่ง กับ sesview สอง นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างไฟล์ ses new นะครับ เพื่อ สร้างตัวแปร session กันนะฮะ Ctrl N นะครับ สร้างไฟล์ PHP เปล่าขึ้นมานะฮะ คลิก create นะครับ แท็กเหล่านี้ไม่เอา นะครับ เปิดแท็ก PHP นะ คำสั่งแรกนะครับ เราต้อง เอ่อเรียก session start แบบนี้นะครับ สั่งให้ใช้งาน session นะครับ ทีนี้เราจะสร้างตัวแปร session นะครับ ก็คือเวลาสร้างนะครับ string underscore นะครับ session นะฮะ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเป็นตัวแปรเซิร์ฟเวอร์นะครับ สังเกตดูนะฮะมันจะพิมพ์ใหญ่หมดเลย session ตั้งชื่อว่า usr นะครับ ว่าแทน username นะฮะ เท่ากับนะฮะสมมุติว่า ค่าที่ได้นี้เป็นขวัญชัย นะครับ วัชระ นะครับ แล้วสร้าง ตัวแปร session อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือ อสมมุติเป็น role นะครับ หรือเป็น user type นะครับ เป็น admin administrator นะครับ เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ นะฮะ แล้ว header นะครับ ก็คือให้ redirect กลับไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า ses underscore view หนึ่ง php แล้วก็ semicolon นะครับ save นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ses underscore new นะฮะ ทีนี้สร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อ ses view เอ่อขอโทษครับ ses del นะฮะ สร้างไฟล์ PHP เปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องประกาศนี้นะฮะ session underscore start แบบนี้นะฮะแล้ววงเล็บเปิดปิด แบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราจะทำการทำลายตัวแปรนะครับ session กันนะครับ ก็คือคำสั่ง unset นะครับวงเล็บ ตามด้วยตัวแปร session ก็คือ string underscore session นะฮะ session bracket ขึ้นมาแล้วก็ตัวแปรที่เราใช้คือ U S R นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วตัวแปรเนื่องจากใน session ses new เนี่ยเราสร้างไว้ U S R กับ role นะฮะ ฉะนั้นเวลาเราทำลายเนี่ยเราก็ต้องทำลายทั้ง สอง ตัวนะครับ สมมติว่าคุณจะทำลายทั้งสองตัวนั้นก็ session unset session นะครับ แล้วก็ role role นะฮะ แล้วก็ผมให้ redirect นะฮะ header location นะครับ ไปที่ ses view หนึ่ง php นะฮะนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะฮะว่า ses sess underscore del นะฮะ ses del php นะครับ ทีนี้เราก็เราต้องอมีมีการแสดงข้อมูลสักหน่อยนะครับว่าตัวแปรนี้มันถูกเซตแล้วนะฮะ If echo เลยก็ได้ครับ ง่ายดี if uh, string underscore นะครับ session แล้วก็ U S R นะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็ echo ใส่ semicolon ใส่ colon เข้าไปก่อนนะฮะ session โอ้ย role นะครับ สำหรับ set view สอง ก็เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผม copy code ไปเลยแล้วกัน นะฮะ copy code นะฮะ ให้มาแสดงตรงนี้นะฮะ นะฮะแน่นอนฮะ ก็ สังเกตดูนะฮะ ตอนเราสร้าง session เนี่ย มันจะมี session start ตอนเราทำลาย session ก็มี session start ตอนต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไฟล์ set view เนี่ย เราต้องเพิ่มไปอีก บรรทัดหนึ่งนะครับ ก็คือ sessions นะครับ underscore start แบบนี้นะฮะ แล้วก็ save นะครับ ส่วน session view สอง เองก็เช่นกันนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม session start เข้าไปนะฮะ ครับ ทีนี้ลองรันนะครับ กลับมาที่ session หนึ่งนะครับ set view หนึ่งนะครับ สังเกตดูนะฮะ จะไม่มีอะไรในนี้เลย เห็นไหมฮะ ถ้าเราคลิกนะครับ คลิกที่หน้าค้นหาข้อมูล นะครับ ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะฮะ คลิก Home กลับมาที่หน้า session หนึ่งนะฮะ คลิกสร้าง session นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะมี มันเกิดจากการ echo อะไรฮะ echo username echo U S R กับ echo echo U S R เห็นไหมฮะ จะได้ขวัญชัยวัชระจุดๆๆแล้วตามด้วย colon อันนี้เห็นไหมฮะ ก็จะได้ colon แล้วก็ ค่า session role นะฮะ ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนค่า นะฮะเช่น เช่นนะฮะ ขวัญชัยนะฮะ role เปลี่ยนเป็น อาจารย์ นะครับ ลองเซฟดูนะครับ ลองคลิก สร้าง session ใหม่ก็จะได้ขวัญชัยตำแหน่งอาจารย์แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราคลิกลบ session นะฮะ เห็นไหม username ตัว session U S R กับ session role ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเกิดเราคลิกสร้าง session นะฮะ ก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการใส่ค่าลงไป แต่ถ้ามีการ redirect หน้านะฮะ หรือว่าเปลี่ยนเพจเข้าไปใหม่เนี่ย เราเช่นคลิกหน้าค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะได้เห็นไหมมันก็จะมีค่าของ session U S R กับ session role ตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเอา ในสมมติใน set view สองเนี่ยเกิดผม ไม่ใส่บรรทัด สมมติผมผมลบบรรทัดนี้ทิ้งไปหรือว่าลืมใส่ นะครับ ผลที่ได้เป็นไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่หน้านี้ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ สร้างลบ session ฮะสร้าง session นะฮะขวัญใจ พอคลิกที่หน้าค้นหาข้อมูล นะครับ ก็ไม่มีอะไรขึ้นมานะฮะ แต่จะพอคลิกกลับไปหน้า home เนี่ย ค่า session ก็จะกลับมาใหม่ เห็นไหมฮะ เพราะว่าในในในที่นี้เนี่ยผมได้ลบ บรรทัดนี้ไปเห็นไหมฮะ อันนี้เป็น set view หนึ่งนะฮะ ก็จะมี session start ในบรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม แต่ใน set view สอง ไม่มีเห็นไหมถ้าเกิดอยากจะให้ให้ให้เห็น เราก็ต้องใส่ นะครับ session underscore start เปิดปิดนะครับ แล้วก็ semicolon แบบนี้นะฮะ refresh นิดนึงนะครับ ลบ session นะครับ สร้าง session ขวัญชัยตำแหน่งอาจารย์ คลิกที่หน้าค้นหานะครับ เห็นไหมก็จะเจอ นะครับ แต่ค่าเหล่านี้นี่นะครับ มันก็จะ ทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ใช้เท่าที่จำเป็นก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ